สวัสดี สวีดัส พู้นน่ะ ลูกสาวอีแม่ น่ะ มันโผล่มานี่
ไอ้เอื้อยเมียนมันอยู่เมื่อนี่นะ
อีแม่สิเข้าไปอยู่ก่อนบ่ เข้าไปก่อน เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งซุปเปอร์นี่ก่อน
ว่าอยากเจอ แต่ก่อนแต่หลัง เธอจังก็ จม ขันอยากกินนม
เข้ามาบ่ได้เลยป๊าดทุกคน
บอกมา ขอบใจไม่ได้ใจที่เดินกันแล้วกันเด้อ ซุปเปอร์ดีสีเก่าหับใจการหับใจงานพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องหอบแรกกันแล้วกันเด้อ ขอบอกขอบใจไม่นำใจเทื่อนึงกันแล้วกัน
เอ้า
ฝากฝากเลยได้พี่น้องเด้
ลำเรื่องกะหันมาทางพี้เนาะ
อฝากติดตามช่อง YouTube
เออมันก็เลยแบบ
ซุปเปอร์นี Official เป็นภาษาไทยพี่น้อง
ประจบกันตรงนี้
เออ
กดเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งให้น้องสาวหลาเด้อ อย่าลืมติดตามพี่น้อง เป็นภาษาไทยสาวซุปเปอร์นี Channel สองสองกิโลแน่ผู้เดียว เห็นตัวใดกดโหลดพี่น้อง อย่าลืมไปติดตามทางช่อง YouTube ด้วยพี่น้องเด้อ โดย มอบให้อาจารย์ไหนก็สกสัก
ฮะเอา ยาย
จากที่โจยจักหน่อย เอาพ่อเขานั่งยกจอกยกเบียร์บออีแม่ ป๊าด ว่าแม่นไปบ้านดงน้อยเอาซื่อๆพี่น้อง
โอ้ คนหลายอีหลีหลอ
บ่ลงแต่ห้าง
คนซะมาหลายกะด้อกะเดี้ยแท้บ่
เอาขึ้นมาก่อนหนึ่งบ่
เอาสุขีมันเสมอมันคือเก่าพี่น้องเฮาเนาะให้หักนักร้องกันไปกินข้าวซะก่อน
พระเอกสิขึ้นมาเลยพี่น้อง ตบมือสวดๆให้พระเอกแน่
อยู่ดีไม่แห้งพี่น้องเฮาขอขอบใจหลายๆให้นักร้องกินข้าวซะก่อน อ่าสุขีมันเสมอมันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสุขอยู่ล้วนเสมอสวนไม่ใหญ่อ่อน สุขอยู่ซ้อนเสมอม่อนไม่ใหญ่ไม่ใหญ่บุญเลือ
แม่ย่างเข้าไปในพู้นปะ
สิบนิ้วน้อยๆของอาจารย์สมพรเนาะโคศกเสียงสะท้อนเมื่อนี้ก็มาหับใส่พี่น้องปองไป ทุกภาคส่วน มาหับใส่การจัดตั้งมาหับใส่ไปค้าสาวขายเนาะ
คนหลายโพดโพแม่
ค่อยๆไปสักก่อนพี่น้องเฮาเนาะยังรอถือว่าเป็นมาจาก ทางไกลพี่น้องเฮาเนาะยังไม่ได้มาทานอาหาร
อ้าวสู โพดโพ
เอาว่ารับ
เอาติท่านผู้ชม หมอลำผัดโตนฮ้านหนีแล้วบ่บัดนี้ เอ้า
มานั่งเต้นจะมานั่งเบิ่งหยัง
เกิดอิหยังขึ้นกับหมอลำ บ่มีไฟ
จ้างมาเบิ่งฮ้าน
โอ้ย เราบ่มีฮอดคน
แบบมันใช้ไฟอันนี้เด้
ปกติคนก็เต็มหมดแล้วแถวนี้
มันบ่มีไฟของมันเอง
อ๋อ
มาตีเวียงตีเวนแทนที่
เขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้มี อัน อันหม้อปั่นไฟบ่ เออ หา หาก็หาหม้อปั่นไฟ
มาแต่เวียงแต่เวนแต่บ่เตรียมพร้อม
จักผู้ใดสิเจ๊ง จักผู้ใดสิคุ้ม แบบนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแล้วมันมีแต่คนนั่งเบิ่งเฮ้ย
เออ
นั่งเบิ่งเวที
เขาเจ้าเราบ่เบิ่งซ้ำพู้
เบิ่งเวทีเอา
หนีออกเบิดล่ะ
จังซี่ก็มี
ไฟไฟบ่พอได้อย่างนี้แต่นี้
บอกเขาก็มาที่เวกที่เวนแทนที่สิเตรียมไว้
แม่เวทีก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ ก็ส่ำกันแหล้วลูกบ่ได้เบิ่งตอนนั้นน่ะ ไปแม่ สิมาเบิ่งเวทีร้างนี่บ่
เอาไปหาซุปเปอร์นี
<coughs> ไปแม่ล่าเหยื่อ หาก็ติดต่อหม้อไฟ
เขากำลังไปหาไฟของเขาน่ะบ่มีคือสิสิไปหาเสา
หาก็ติดต่อหม้อไฟมา หม้อไฟยังบ่ทันมา
ประมาณอัน
ประมาณสิบ
สิบเอ็ดโมง
ประมาณสิบเอ็ดโมงพุ่นละอีแม่
ไปไปไป มื้อ
เออมาก็บ่มาแล้วเฮ้ยมามื้อนี้แหละบ่ได้เบิ่ง
มื้ออื่น มื้ออื่นชดเชยเนาะ แล้วกันท่านผู้ชม แบบนี้ก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ไฟบ่พอก็เบิ่งแหน่ติแบบเขาเจ้าใช้ไฟนะ ในงานนะ อลังการอีหลีแหม
พวกนี้มันต้องมีเครื่องปั่นไฟเอง
คนหลายโพดโพ
คือพอคนมันจะโหอะเข้าโหออก
เออ คนบ่นิ่งเลย
โอ้ยมาหาเติงเฮ้ย
น้ำอ้อยน้ำอ้อย อยากกินน้ำอ้อยเด้ <laughs> สิเมื่อแล้วหมอลำก็บ่มีไฟ <laughs> โอ๊ย ย่างกายจั่งเห็น เอ้า นางอันนั้นอีกแล้วบ่นี่ บ่ธรรมดาเด้ออีสีนี่ สี ลากได้ลาก มึงบ่ลากกูให้อีเอื้อยลาก กูสิให้อีเอื้อยลาก กูสิให้อีเอื้อยลาก มึงบ่ลากกูสิให้อีเอื้อยลาก เอา เรามาเจอเจ้อีกแล้ว มึงสิไปวงใด
พวกนี้แหละ
หมอลำก็ได้ว่าสิแสดงแล้วมาเพราะว่าไฟบ่พอยังบ่ได้แสดงหยังอยู่ มาผัดมาเจอน้องสีกำลังจีบบ่าวอยู่เลิศเลอเปอเซออีสีแต่หนาวมึงเอ๋ย สู สูสิไปยืนกอคอคอเขาหยังก็ได้นี่บ่ ออกแหม คนเขาสิมีแรงกันเนาะ ไปยืนกอคอคอเขาอยู่ เก็บภาพส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย